สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะพาไปเดินทางไกลกันค่ะ เราจะไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกันนะคะ เนื่องจากว่าว่าว่า มีการจัดงานนะคะ ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อยสี่สิบสาม ปีค่ะ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ ก็เลยเปิดให้เข้าชมค่ะ เรียกว่าเป็น Night Museum ก็คือเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ หลังเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ซึ่งงานนะคะจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ สถานที่ที่เราจะไปเช็คอินจุดแรกนะคะ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่เป็นท่าน้ำศิริราช เราแวะมาลงที่ศิริราชก่อนนะคะ ถูกแล้วค่ะ เรามาหาของกินก่อนที่จะเดินทางนะคะ นั่นก็คือ ซูชิวังหลังนั่นเองค่ะ เพราะเราเล็งเห็นแล้วว่า การอิ่มท้องจะทำให้เราอารมณ์ดีระหว่างเราชมพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ มาถึงก็จัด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 เลยนะคะ จัดแหลกกันเลยทีเดียวค่ะ อิ่มท้องกันแน่นอนค่ะมื้อนี้ สังเกตหน้าจากสมาชิกในทีมนะคะ สังเกตว่าไม่คุยกันเลยค่ะ ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงท่าเรือกันค่ะ เราตั้งใจจะไปท่าพระจันทร์แต่ไม่รู้ยังไง เดินลงท่าน้ำมหาราชไปเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ใกล้กันเดินถึงกันได้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงเรือข้ามฟากครั้งแรกของใบหม่อนค่ะ ใบหม่อนก็จะรู้สึกกลัวนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากแม่น้ำนะคะ ดูสิคะ คลื่นแรงมากเลยค่ะ อันนี้น้ำจืดเหรอคะ หรือว่าน้ำทะเล ส่วนพี่ๆนะคะ ตื่นเต้นดีดาดีใจค่ะ โดยเฉพาะพี่ด้าและพี่ภูผา เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็เสียค่าเรือกันค่ะ ข้ามฟากคนละห้าบาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็พาเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ ผ่านธรรมศาสตร์ ซึ่งวันนั้นนะคะ ก็มีจัดงานเหมือนกันค่ะ และแล้วและแล้วเราก็ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงที่นี่นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ สิบห้านาทีค่ะ ซึ่งถ้าหากมาเวลา สิบห้านาฬิกาและ สิบหกนาฬิกา จะมีไกด์พาเยี่ยมชมนะคะ แต่เรามาเกินเวลาเราก็เลยเยี่ยมชมด้วยตัวเองค่ะ วันที่เรามาเนี่ยนะคะ เราก็เยี่ยมชมด้านแรกก่อนคือตำหนักแดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ด้านหลังต่อค่ะ เนื่องจากว่าเรามาเย็นแล้วนะคะ แล้วก็แต่ละสถานที่ที่เราเข้าไปเนี่ย มีแต่ของเก่าและของโบราณที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยเลือกไปแค่สองตึกค่ะ เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาเก็บตกใหม่นะคะ เพราะว่ามีหลายอาคารมากเลยค่ะ ที่เรายังไม่ได้เข้าไป ก็อาจจะใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยสักครึ่งค่อนวันอะนะคะ กว่าจะเยี่ยมชม กว่าจะดู กว่าจะพินิจพิจารณานะคะ ก็ของสวยงามทั้งนั้นนะคะ เก่าจริงโบราณจริงนะคะ ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้มาอยู่ที่แห่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ส่วนนี้ก็โรงราชรถ หลังจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปกราบสักการะพระพุทธสิหิงค์นะคะ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยอีกองค์หนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็คือเชิญท่านนะคะลงมาเพื่อที่จะทำพิธีสรงน้ำพระนะคะ ในวันสงกรานต์ค่ะ หลังที่จากกราบไหว้ขอพรแล้ว เราก็ไปเดินหาอะไรกินนิดๆหน่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าเราอัดมาเต็มที่แล้ว อันนี้เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มยามดึกนะคะ แล้วก็ชมหนังกลางแปลงที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกจุดหนึ่งค่ะ และเวลาก็ล่วงเลยมา ก็ได้ถึงเวลากลับบ้าน เราก็ขึ้นรถตรงสนามหลวงนะคะ กลับบ้านกันค่ะ แต่เนื่องจากว่าเรากลับดึกนะคะ แล้วก็เลยเวลาที่รถ เก้าเอ็ด ออกไปแล้วนะคะ เราก็เลยต้องนั่ง แปดสิบ กันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ